ไปครับ กู้ไว้ได้มาเศร้าครับผม มาคือถือเนี่ยตัวนี้เฮ้ย เอาอีกแล้วผมหนาฝายอีกแล้วน้ำแล้วผมไม่ จมแล้วจมแล้วโอ้ครับผมโอ้หนาฝายเลยเนี่ยดูนะ ฝายนั่งกามนะครับเลย โอ้ยกระถือตัวนึงอยู่นี่ครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยใส่สวยครับ ใส่สวย เดี๋ยวได้อีกหลังหนึ่งตรงขามครับผมเดี๋ยว นะครับนะครับเห็นไหม ไอ้อยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยผมเสียบปูข้าปูนนะครับแม่คือเบ็ดขึ้นเป็นสิ โอ้ยมาอยู่ครับ เอาหักหมด ครับ ขึ้นบ่ถือครับมา ใส่งามนะครับตัวนี้ ขึ้นมาได้อีกตัวหนึ่ง โอ้ดุนต้มนะครับเนี่ย สามสี่ขีดได้อยู่ สวยๆครับผมเดี๋ยวเก็บไว้นะครับ อยู่หน้าฝายนะครับผมเนี่ย ทางเขาอีกหลังหนึ่งนี่พุ่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเบื้องหลังหนึ่งพุ่นดีกว่า เออ สวยๆ เอ๊ะ นี่ครับทางขาม บ่าวลางเพื่อจะย่างขามไปนี่ครับพยายามหนู พอเพิ่นใส่หนูฟังเพิ่น หลังนี้เด้อ อันนี้ว่าไง อันนี้ว่าไง เป็นขาวครับขาวขาว เอาถือครับผมถือโอ้ย โอ้สีเบงทำตุยแล้ว ถือต้องมาขึ้นนะ เออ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  โอ้ย เฮ้ยถือต้องมาขึ้นนะครับเนี่ย เสียงกี่ดีหรอ เสียงกี่ดี เขาเจ้าเห็นหน้าปังนะครับ ไปครับผม <coughs> ยามกันต่อครับ แล้วนี่ขึ้นนิ่งละ นิ่งเงี้ยฮะโอ้หลุดแล้ว มาอยู่แล้ว คือยามไปเทีเดียว อีก ไปนี่สี่หาหลังครับผม ไป ลุ้นด้วยกัน โอ้หลังนี้ก็ เงี้ยหลอนน้ำขึ้นเลย ดู ช่วยน้ำขึ้นเถอะเขาปล่อยน้ำลงอันคลองครับ ปล่อยลงน้ำมานาลงคลองโอ้เห็นหน้าปังกันนะครับทาง ไม่เห็นหน้าปังเลย เฮ้ย หนาวมั้ยซอ หมอกก็เริ่มลงนะครับสวยๆเนี่ย หมอกบ่ค่อยลงเศร้าแล้วหมอกลงสวยๆขาวแบบ โอ้ยปลาหลุดไปเลย เที่ยวสองบ่ได้มายามไปสมัยเสียดาย ปลาดึงเข้าไป ปวดเฉียดกัน เอาหลังนี้เสร็จครับผม เห็นไหมครับเห็นครับ จะรอครับผมจะรอครับ จะรอจะรอ โอ้โหย อีปูเห็นหาง รุ่นปุ้นครับรุ่นปุ้น เอ้ยมันมาหนึ่งแล้ว รุ่นปุ้นอีกสองหลังข้างหน้าครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เอาไปกัน น้ำขึ้นแค่นี้ เขียดจมไปเลย โอ้หลังนี้ก็ถือครับผม <laughs> โยโรตั้งเมื่อคืนนะโอ้ บ่ได้พยายามไปสนแล้วหรอสอง เฮ้ยหลัง หลังสุดท้ายผม นี่สิก็ สองหลังติดเลยมั้ง แต่ชีเบงก็ผมตุ้ยครับ ถือว่าเนี่ยโอ้บ่ถือน้ำขึ้นแท้เนี่ย นี่ครับ เก็บ